เตือนอะไร บางอย่าง นะครับ คนวันเสาร์จับได้ใบแรกคือวินาศะ อันนี้ใบใบที่กระเด็นมานะครับ วินาศะแปลว่าความเปลี่ยนแปลง นะครับถ้าแบบเนี้ย บัวกำลังจะบานนะครับเรา background เป็นสีขาว ก็แสดงว่าเป็น mood and tone ที่ดีมากๆ feel ดีเนาะเออบัวกำลังจะบาน นะบ่งบอกถึง ดอกบัวบ่งบอกถึงพุทธิปัญญาความเข้าใจ ก็ได้นะครับในสถานการณ์ในสิ่งที่คนวันเสาร์เผชิญอยู่ ใบที่สองที่ฉันยิ้มแก้มปริก็คือว่าเป็นลาภะ อ่ะเขากระดิ่งเท่าไหร่ วันเสาร์จะเป็นลาภะนะครับวินาศะ ลาภะ นะครับ mood and tone ของมันเนี่ย บัวกำลังจะบานเนาะ มันอาศัยเวลาแหละตามธรรมชาติพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลงแสดงว่ามันใช้เวลา ตัวลาภะตัวไพ่ตัวนี้เหมือนกันเห็นไหมว่า คนเนี้ยใครไม่รู้แหละที่จะเอาความคล่องตัวความโชคดีมาให้เราอ่ะเขาเอาดอกไม้ซ่อนไว้ข้างหลัง แต่เขาว่าตอนนี้จริงๆเราไม่เห็นนะครับว่ามันจะมาจากทางไหน เราอาจจะอยู่สถานการณ์ที่ติดขัดจังเลยแหละมืดมนอนธการจังเลยแหละเจอปัญหาจังเลยแหละ มองไม่เห็นเลยทางออก เห็นไหมครับบัวกำลังจะบาน สิ่งดีกำลังจะมามันกำลังจะมาและหรือมันปรากฏขึ้นแล้วแหละแต่เรายังแค่ไม่รู้สึก นะครับ นะสองใบนี้นะ mood and tone ประมาณนี้รวมความว่าเป็น mood and tone ที่ดีมากๆโดยเฉพาะลาภะมันออก ตัวนี้มันมา <coughs> เตือนนิดหนึ่งเรียกว่ามา สกัดนิดนึงจะได้ไม่อะไรไม่ไม่เอ่อไม่ ฟุ้งซ่านเกินไป นะครับตัวอลิ นะครับอลิแล้วก็เป็นเรื่องของ คนที่เกี่ยวข้องกันแล้วก็เป็นเรื่องของการซ่อน นะครับสิ่งที่ เป็นภัยกับตัวเราเนี่ยนะครับอยู่ข้างหลังนะเป็นการแจ้งเตือนให้ระวังอะไรบางอย่าง นะครับ สามใบนะนี่ตัวขยายละตัวขยายวินาศะนะครับจะเป็นตัวนี้เป็นตัวพันธุ <coughs> นะครับพันธุภาพอันนี้จะน่ากลัวซะหน่อยเป็นเรื่องของการอ่าไฟไหม้เนาะเออไฟไหม้ไฟเนี่ยแทนด้วยความร้อน ปัญหา นะครับความรู้สึก นะครับสิ่งที่ ปะทุปะทะ กระทบกระทั่ง นะครับที่เกิดขึ้นกับคนวันเสาร์ที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัว หรือเปล่านะเออความมั่นคงต่างๆนะครับพันธุแปลว่าบ้านแปลเรื่องแปลว่าครอบครัวแปลว่าความมั่นคงทางจิตใจก็ได้ นะครับ ตัวลาภะตัวนี้ นะครับมีอริมา <laughs> ขยาย นะครับซึ่งนี้หมอรู้แล้วว่ามันมันอะไรนะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่ต้องตกตกใจนะมันเป็นเรื่องของเจ็บป่วยอุบัติเหตุต่างๆนะครับที่คล้ายๆกับเป็นทุกขลาภ เห็นไหมจะมีโชคลาภมีลาภแหละแต่มันจะเจอหรือใครเจอแล้วสามารถเอาเรื่องนี้มาเป็นทุกขลาภเอ้ยเอามาเป็นโชคลาภได้ด้วย อ่าขยายความให้ฟังแบบนี้ก่อนนะคร่าวๆเบื้องต้นอ่ะทีนี้ ขอสัมผัสนะครับขอเจาะลึก ขอเขียนไว้ก่อน วินาศะ มีวันฉันเองเนี่ย ฉันเจออะไรวะ จะโดนหักหลังอีกแล้วเหรอ โดนมาเยอะแล้วนะเออ อ่ะเขียนไว้ก่อน วินาศะ วินาศะในวันนั้น จะ เป็นเลขหนึ่งนะครับ เป็น <coughs> เลขหนึ่งดาวอาทิตย์ เห็นไหมครับก็แสดงว่าตรงกันว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่พระอาทิตย์ขึ้น นะครับพระอาทิตย์ขึ้นดอกบัวรับแสง แล้วก็เริ่มบานเห็นไหมดอกบัวบางดอกบัวก็จะขึ้นมาจากใต้น้ำใช่ไหมใช่ไหมขึ้นมาจากตมเนี่ยแล้วพอมันได้แสงมันโตขึ้นมันก็จะ บานพ้นน้ำ เนาะ อ่ะเป็นภพเดี่ยวไม่เกี่ยวกับใครนะครับ ตำแหน่งลาภะ ในวันนั้นเอ้า ลาภะเลขสิบเอ็ดอะ ลาภะเลขสิบเอ็ดแล้วก็มีภพขนาน ที่สหัชชะ แม้เป็นดาวที่เรียงตัวกันสองดวงนะครับ ก็เท่ากับว่าเลขนำโชคก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็หนึ่งเหรอ เออ มันจะมาเบิ้ลสละวะ เออยังไงวะ นะตอนนี้คนเสาเท่ากับว่าคนเสาจับได้วินาศะลาภะและสหัชชะนะครับโอเคอ่ะ ขอสัมผัส <coughs> เรื่องร้อนใจ นะครับที่เป็นไฟที่สุม ใจคนวันเสาร์อยู่คือด้วยความเป็นเสาร์เนี่ยหมอบอกเราว่า ทำอะไรจะยากกว่าคนอื่นมาก ใครเขาได้อะไรง่ายๆกันเนี่ยเสาร์อ่ะได้นะแต่เหนื่อยช้ามากมันจะช้าไอ้ลักษณะของธาตุของคนเสาร์อ่ะมันเป็นธาตุไฟ ภาษามาดูเรียกว่าไฟสุมขอนนะ นึกออกไหมว่าไฟอ่ะที่มันไม่ลุกโชน แต่มันมอดไหม้อยู่ภายใน คือกว่ามันจะไหม้หมดกว่ามันจะจุดติดมันใช้เวลา ช้ากว่าไฟที่มันลุกโชน มันเปรียบเทียบว่าลักษณะของคนวันเสาร์เวลาจะกว่าจะไปสำเร็จได้สักเรื่องจะดีจะสบาย มันจะเหนื่อยกว่าคนอื่นเขา ซะส่วนใหญ่ซะทุกเรื่องดังนั้นคนวันเสาร์จึงจำเป็นจะต้องมีบุคลิกที่มีความอดทนสูงมาก ในการรอคอยอดทนที่จะทำ อดทนที่จะผิดพลาดอดทนที่จะรู้สึก ไม่ดีรู้สึกแย่แล้วก็พูดง่ายจะต้องไม่ติดอกติดใจอ่ะตัดจบ มันมีประสบการณ์หลายอย่างมากที่ทำให้คนวันเสาร์ต้องผ่านมันเป็นรหัส นะครับรวมถึงตัวฉันด้วยเนี่ยจึงพูดพูดได้คล่องเนาะ ดังนั้นให้เข้าใจแบบนี้ก่อนว่า ความสำเร็จไม่ใช่ไม่มี นะครับไพ่มันยืนยันว่าด้วย ด้วยบุญอ่ะบุญแล้วกันบารมีของการที่สร้างมายากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา คนอื่นก็สร้างกัน สี่แสนปีห้าแสนปีหกแสนปีวันเสาร์จะสร้างเป็นล้าน วันเสาร์จะทำซ้ำแล้วซ้ำอีกอาจจะไม่ได้มีภูมิปัญญาเก่งมากฉลาดมากไม่มีใคร support แต่มันจะเดินด้วยด้วยตัวเองแบบนี้นะครับเดินด้วยความอดทนเดินด้วยความที่เออแน่วแน่ในเส้นทาง นะครับอันนั้นไพ่สองตัวนี้มันบอกแล้วความสำเร็จ หรืออะไรก็ตามที่คนวันเสาร์กำลังรออยู่กำลังจะมานะครับ แต่บนเส้นทางบนเส้นทางบนเส้นทางเดินน่ะมันเต็มไปด้วยเรื่องแบบนี้อลิเห็นไหม ปัญหาอุปสรรค เออไอ้บ้านเนี่ยก็ร้อนอยู่แล้วเนาะมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ แม้กระทั่งคนในบ้านบางครั้งคนก็เป็นปฏิปักษ์กับคนวันเสาร์นะอย่างเช่นคนคนในบ้านคนวันเสาร์นะอย่างเช่นครอบครัว ครอบครัวไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่เขาทำ มีปัญหาปะทุปะทะกันเออเป็นเรื่องของจิตใจแหละตัวนี้หมอรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไหม้บ้านมันไหม้ใจ ทุกครั้งที่กลับไปแทนที่จะได้รับความอะไรอะเย็นสบายเนาะมันกลับได้รับสิ่งตรงข้ามตรงนี้สำคัญมากและตรงนี้แหละครับเป็นไฟ ที่ขับเคลื่อนชีวิตคนวันเสาร์ ให้ไปเจอเรื่องดีๆครับ confirm ตัวนี้แหละครับดังนั้น รหัสนี้นะวันเสาร์เนี่ยจะข้ามพ้นอุปสรรคได้ด้วยอุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่นั่นแหละ นะครับตัวนี้นะเออเรื่องของ เรียกอะไรอะพื้นฐานของครอบครัวแล้วก็พื้นฐานของอารมณ์ความรู้สึก ตัวอลิตัวนี้ขึ้นมา standby สองอันเป็นเรื่องเตือนให้บอกว่า จังหวะนี้ที่คนวันเสาร์กำลังจะไปสู่เรื่องที่พลิกผันที่ดีขึ้น นะครับมันจะมีเกณฑ์บางอย่างให้ได้ต้องเจอให้ได้ต้องเข้าใจนะครับดังนั้นอย่าได้ร้อนอกร้อนใจหรือวิตกอกเพื่อมถ้าเจอแล้วหรือถ้าไม่เจอก็ไม่ไม่เป็นไรยิ่งดีเลยนะครับแต่ถ้ามันเจอเจ็บป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินต่างๆ หรือถ้าไม่เจอร่างกายไม่เจอทรัพย์สินจะเจอเรื่องของใจ เรื่องความไว้วางใจเรื่องความสัมพันธ์ มันจะเป็นเรื่องของความการเสียความรู้สึกของคนที่เราไว้ใจอันเนี้ย หมอว่าเจ็บกว่านี้ <laughs> เจ็บตัวไม่เยอะนะเจ็บตัวว่าเจ็บป่วยเนี่ยเป็นเรื่องปกติเล็กน้อยมันเดี๋ยวมันหายได้แต่เจ็บใจเสียความรู้สึกอ่ะอันเนี้ยเอาออกยากนะครับจะให้ดี ไว้ใจได้แต่อย่าวางใจทั้งหมด นะครับอันเนี้ยเป็นโจทย์ที่คนวันเสาร์จะเจอบ่อยมาก นะครับเออมักจะโดนโดนอะไรโดนกระทำด้วยความที่กระทำจากความพื้นฐานของความไว้ใจของเราที่มีให้คนอื่นนะครับอ่ะแจ้งเตือนคนวันเสาร์แบบนี้ ในช่วงนี้นะในช่วงนี้นะครับคำนานี้อาจจะมีผลในช่วงที่อ่าที่บอกไว้นะครับ แต่ถ้าเรื่องโชคลาภ นี่ฉันแรปมากเลยมันเหมือนพูดเรื่องตัวเองเลย ลาภะมันออก ลาภะมันออก บนหัวในช่องเนาะ อัน <coughs> ดับแรกมีเรื่องของสัตชะก่อน สัตชะแล้วบนหัวสัตชะเป็นลาภะอีกต่างหากเป็นกรรมะอ่ะงั้นบอกงี้ คนเสาเคสแรกนะคนเสาใครก็ตามที่เจอ อุบัติเหตุ ฉุกเฉิน กับตัวเองเนาะเอออะไรก็ตามเจ็บป่วยอะไรก็ตามนะครับอ่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่ต้องผ่าน ไม่ใช่เรื่องเวรกรรมด้วยอย่าไปคิดว่าเป็นเวรกรรมแล้วฉันต้องชดใช้ไม่ใช่อย่าไปคิดงั้นจิตใจมันจะตก คิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องผ่านให้คิดว่าดีแล้วที่เจอ ดีมากๆเลยเพราะหลังจากนั้นมันจะเป็นเรื่องของทุกขลาภครับเห็นไหมโชคลาภมาจากความทุกข์ความเจ็บป่วยนะครับอุบัติเหตุต่างๆนะครับเกณฑ์แรกคนวันเสาร์จะมีโชคลาภจากอุบัติเหตุการเจ็บป่วยนะครับ ความ ซวยต่างๆที่เจออย่างเช่นรถชนรถเฉี่ยว นะครับของเสียของพังต้องซ่อมนะครับเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลไปหาหมอนะครับของตัวเองก็ได้ของคนที่ในบ้านเราก็ได้ที่เราจะต้องมีส่วนในการรับผิดชอบใช่ไหมเอออย่างเช่น ลูกหลานรถไปชนแล้วเราต้องไปช่วยซ่อมช่วยจ่ายตังค์ให้เขา นะครับอ่ายืนยันว่า number one นะเคสแรกคือว่าคนวันเสาร์จะได้โชคลาภ จากเหตุการณ์นะครับดังกล่าวที่เกิดขึ้น confirm ครับ ตรงไหนมีตัวเลขนะครับ ไปเลยหรือเลขอายุก็ได้นะเลขอายุของ ของอ่าเราสมมติเราเป็นคนที่นะครับโดนนะครับ อันที่สอง สหัชชะเป็นลาภะ นะครับสหัชชะ เป็นลาภะหมายความว่ามันมีเกณฑ์ที่คนวันเสาร์จะได้เลขจากสถานการณ์รอบด้าน นะครับตอนนี้กำลังดูอยู่ว่ามันเป็นสถานการณ์อะไรนะครับ บนหัวปัตตนิเป็นอาลิ ก็แสดงว่า มันไม่พ้นเรื่องพวกนี้ นะครับไม่พ้นเรื่องพวกนี้ เออ ฟังนะ คนวันเสาร์มีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากสถานการณ์ ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นการจะต้อง ช่วยเหลือใคร นะครับเออพาใครไปไหน นะครับเออเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เราช่วยเขาแก้ไข นะครับมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับตรงนั้นมีตัวเลขไหมนี่พูดกว้างๆก่อนครับพูดกว้างไหมตรงนั้นมีตัวเลขไหมตัวเลขเหล่านั้นมีเกณฑ์ที่จะนำมาเป็นโชคลาภได้ครับ confirm เออ อย่างเช่น ไม่สบายใจ นะครับไปทำบุญกับเพื่อน ไปด้วยกันนะครับมันมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเนี่ยลาภะกับสัจจะหมายความว่าถูกร่วมกัน นะครับแล้วก็ได้ร่วมกันด้วย นะครับหรือ เพื่อนไม่สบายไปส่งเพื่อน นะครับเข้าโรงพยาบาลหรือญาติไม่สบายไปส่งญาติเข้าโรงพยาบาลหรือญาติเจออุบัติเหตุนะครับมีส่วนในการช่วยไปเคลียร์ไปเจรจาเนี่ยอะไรแบบเนี้ยนะครับสัจจะเป็นเกณฑ์ลาภะแล้วติดอริหมายความว่าปัญหาหรือสถานการณ์นั้นที่คุณคนเสาเข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับ สามารถเอาเป็นโชคลาภได้ครับ และหรือและหรือนะใครที่ของเสียรถเสีย รถพึ่งเข้าศูนย์รถพึ่งไปซ่อมนะครับตรงนั้นอันดับแรกเป็นเลขรถได้นะครับเลขยานพาหนะและหรือเลข จำนวน ค่าใช้จ่ายเลขบิลใบเสร็จได้ครับ วินาศะมีปัตตนิและมรณะคำว่าปัตตนิและมรณะมรณะคือสิ่งที่มองอมรณะคือความรู้สึกวินาศะคือสิ่งที่มองไม่เห็น ปัตตนิคือเรื่องของบุญกุศลก็ได้นะครับครูบาอาจารย์เสียงสิก็ได้ ใครที่ไปไหว้พระขอพรให้เจอสิ่งดีๆนะครับคือคุณเจอมา สุมเนาะเจอรุมมาอาจจะเจ็บป่วยสุขภาพอุบัติเหตุหรือสูญเสียโดนโกง แล้วคุณก็ไปไหว้พระมา มีไหมใครไปเลขอยู่ตรงนั้นได้ด้วยครับ มันมีตัวเลขนะครับคุณได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมซื้อนะครับและหรือเป็นความฝันนะครับมันมีเรื่องของการที่จะ เอาง่ายความดีของคุณไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ว่าตอนนี้ มันถึงจุดที่จะมาสนองให้แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นวินาศความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น นะครับดังนั้นมันจะไปชัดเจนในเรื่องของภายใน นะครับถ้าคุณมีใจที่สงบนิ่งมากพอแล้วเข้าใจปัญหา นะครับเข้าใจสถานการณ์นะครับมันมีเกณฑ์ที่คนวันเสาร์จะมีความฝันที่ดีฝันแปลกนะครับฝันได้รับพรฝันได้รับของบางอย่างนะครับอ่ามีคนเอาอะไรมาให้บางอย่างนะครับทั้งหมดทั้งมวลเป็นเกณฑ์ของฝันดีทั้งหมดฝันฟีลกู๊ดนะครับหรือฝันแปลกก็ได้นะนะครับหรือฝันถึงครูบาอาจารย์ฝันถึงพระก็ได้นะครับสามารถนำความฝันนั้นมาเป็นโชคลาภได้ครับ confirm จะมีคนนำมาให้ จะมีคนนำเลขมาบอก มาให้ ตรงๆเลย นะครับเออจะมีคนมาบอก เอาโชคลาภมาให้ตรงๆเลยหรือว่าถ้าใครจะได้โชคลาภลองดูลักษณะเป็นผู้ชายนะครับลักษณะคนที่เป็นผู้ชาย นะครับเออมันมีเกณฑ์ที่คนวันเสาร์จะได้โชคลาภจากคนที่มีลักษณะเป็นผู้ชาย นะครับอ่ะแบบนี้เลยหมดครับ ดังนั้นเลขนำโชคมันเป็นเลขหนึ่ง มันเป็นหนึ่งกับสิบเอ็ด หมุนกันดีวะ อ่ะงั้นให้ไปอย่างนี้ เลขนำโชคมันเป็นเลขเลขเลขเบิ้ลนะเนาะ ให้ไปเลยว่าเป็นเบิ้ลสิบเอ็ด หนึ่ง หนึ่งนะครับสำหรับเลขนำโชคของคนวันเสาร์ส่วนคนที่จะหมุน นะครับคนที่จะหมุน ให้หมุนสองครั้งครั้งแรกนะครับให้หมุนหนึ่งครั้งก็คือเป็นหนึ่งตำแหน่ง ครั้งที่สองให้หมุนไปสิบเอ็ดครั้ง โอเคไหมครั้งที่สองให้หมุนไปสิบเอ็ดครั้งนะครับก็นับไปจากตรงกลางแล้วหมุนไปนะสิบเอ็ดครั้ง นะครับอ่าใครที่มีใครที่มีแผ่นทองนะครับ ครั้งแรกหมุนไปหนึ่งครั้งครั้งที่สองหมุนไปสิบเอ็ดครั้งคุณจะเจอเลขนำโชคที่เป็นเลขนำโชคประจำตัวนะครับส่วนเลขนำโชคปกตินะครับขอตัดให้เป็นเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะครับส่วนเลขหน้าไพ่ <coughs> ยังไงต้องให้ตัวนี้ ต้องให้ตัวนี้ นะครับฟิลมันดีมากนะครับหน้าไพ่คนวันเสาร์ เป็นเลขหกสามครับ หน้าไพ่คนวันเสาร์เป็นเลขหกสามครับจบครับคนวันเสาร์